รีวิว game pass VIP นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนะก่อนจะไปดูผมจะได้กินมาม่าทั้งเดือนต่อไปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะมันเป็นของที่น่าจะแพงที่สุดใน Brookhaven ที่ผมเติมแล้วนะโอ้ ฉันจะเสียเงินหรอเนี่ยกดมาตรงที่ตะกร้ารูปดาวแล้วก็ วี ไอ พี อันนี้เหรอมันแพงมากเลยนะท่านผู้ชมแต่สิ่งที่เราจะได้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแล้วกันกดซื้อไปเลยเก้าร้อยนับต่อจากนี้ไป Robux ผมจะได้หายไป และผมก็จะได้ วี ไอ พี เวรกรรมคุณได้ซื้อเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันต่อมาฉันน่าจะได้กินมาม่า อย่างแรกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องกล่อง prop นะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ากล่อง prop นี่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมีของอ๋อกดไปมั่วแล้ว เสียเงินแล้วมือสั่นเว้ย มันจะมี วี ไอ พี ใช่ไหมบางอันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาดูมันมีอะไรวะที่มี วี ไอ พี วะ นี่นี่ท่านผู้ชมผมสนใจป้อมปืนไว้บางอันมันจะมีมันจะมีป้อมปืนเว้ยเดี๋ยวผมจะเอารถสักคันแล้วกันเอารถอันนี้แล้วกันแล้วก็มาติดป้อมปืนบนหลังคารถเงี้ย อ้าวไม่ติดวะเอ้า โอ้นี่ไงโอ้เป็นปืน minigun เลยนี่หว่าเฮ้ยมันจะยิงรัวๆนะเนี่ย แล้วก็มีป้อมปืนอะไรอีกวะโอ้โหอันนี้เป็นป้อมปืนใหญ่นะท่านผู้ชมเฮ้ยเราสามารถนั่งยิงได้เลย เฮ้ยอันนี้นั่งยิงได้นะท่านผู้ชมโอ้ my god โคตรคุ้มกันเลยทีเดียวหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราจะมาดูอย่างต่อมาในมันมีอะไรแบบ วี ไอ พี บ้างวะ ป้าย วี ไอ พี ไม่น่ามีนะแล้วก็ บ้าน วี ไอ พี หมาแมว วี ไอ พี เอออันนี้น่าจะมีตู้ปลา วี ไอ พี นะท่านผู้ชมเป็นตู้ปลาแบบ วี ไอ พี อู้นี่จะใหญ่กว่าเว้ยใหญ่ใหญ่กว่าอันธรรมดานะอันธรรมดามันจะ เล็กๆเห็นไหม แต่ วี ไอ พี โคตรใหญ่เลยนะผู้ชมโอ้ my god คลิปนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจการเติมของแต่ละคนก็ได้นะ โคตรใหญ่โคตรอลังการเลยจ้า ต่อมาอันนี้ วี ไอ พี ไม่มีเตียงเติง วี ไอ พี ไม่มีเงิน วี ไอ พี ไม่มี อันนี้ วี ไอ พี ก็ไม่มี ไม่มี นี่ไงของแต่งรถ วี ไอ พี มีนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเอารถมาอีกคันหนึ่งแล้วกัน อันนี้จะเป็นไฟส้มนะอันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย ติดเบี้ยว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า อะไรวะที่ติดบนหน้ารถนะเหมือนรถพี่ดอมอ่ะท่านผู้ชมมันจะเพิ่มแรงม้าหรือเพิ่มอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว เทอร์โบเหรอไม่ใช่นะนี่เห็นไหมติดหน้ารถจะมีสองแบบนะอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> อ๋อนี่จะจะดูใหญ่กว่าอันธรรมดาอันธรรมดามันจะเล็กนิดเดียวเห็นไหม เอ้าทำไมไปวางมั่วนะเอ้าทำไมมันวางมั่วหนึ่งสอง นี่เห็นไหมอันนี้มันจะเล็กกว่านะ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะท่านผู้ชมสปอยเลอร์ด้านหลังเว้ย นี่อันนี้จะเป็นของ วี ไอ พี ใช่ไหม นี่มันจะดูใหญ่กว่าอันทงธรรมดาสปอยเลอร์จะมีอยู่สองแบบนะท่านผู้ชม อีกแบบหนึ่งมันจะดูแบบมีอะไรนะเห็นไหม มีอะไรนี่เป็นโยงโยงไปนิดนึง ตอนนี้ผมมั่วไปหมดแล้วขอลบทิ้งก่อนแล้วกัน สปอยเลอร์เหรอ แล้วก็มีอะไรอีกวะ มีมีไฟแค่นี้แหละ เออ ไฟส้มนะ ผมก็พาดูไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน เพราะของอย่างอื่นมันยังมีอีกเยอะเว้ย ของเด็ก วี ไอ พี ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีโต๊ะคอม วี ไอ พี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ วี ไอ พี ไม่มี เออแต่ผมสงสัยนี่มันคืออะไรวะ เนี่ย ผมเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นเหรอ ไม่เห็นมันทำงานเลย หรืออะไรอะเปลี่ยนสีได้เฉย ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะท่านผู้ชม มีอะไรอีกปะวะที่เป็น วี ไอ พี วะ อันนี้ก็ไม่มี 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 ไม่มี ผมดูหมดละ ไม่มี ไม่มี วี ไอ พี ละ กล่อง prop น่าจะหมดแล้ว ใช่ปะเออ ลบลบทิ้งไปซะ ต่อมานะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันมีอาชีพ วี ไอ พี เว้ย ผมเที่ยวใต้ creator นะท่านผู้ชมกดลงที่สมุด เขาบอกว่ามันมีอาชีพ วี ไอ พี เว้ยนี่
Wow!
อ๋อ มันจะเป็นสัญลักษณ์ วี ไอ พี แบบนี้เลยท่านผู้ชมมีมงกุฎเว้ย งั้นเหรอ แล้วอันนี้ชื่อ วี ไอ พี เงี้ยเหรอแน่เราลองพิมพ์ชื่อไปดิ ต้นไม้สมมติใส่สัญลักษณ์ วี ไอ พี เดี๋ยวผมลองลาออกจากงาน วี ไอ พี ก่อนแน่แน่เราสามารถใส่อะไรที่เป็น วี ไอ พี ได้ คืออะไรอะมงกุฎสามอันเนี่ย ต้นต้นอ๋อ เอฟเฟกต์ว่าท่านผู้ชม มีเอฟเฟกต์ว่า อันที่สองเป็นอะไร ผมลองพิมพ์ชื่อยาวๆดิ อ่ะพิมพ์ชื่อยาวๆ ไหนเอาอันที่สอง อู้ โอ้ my god โคตรเท่เลยคลิกออกแล้วเปลี่ยนเป็นอันนี้ ต่อมาจะเป็นสีแบบ มันออก rainbow เลยนะ ดูดิ มันจะไล่สีไปเรื่อยไปอันนี้ เออเท่ทุกอันนะ คลิกออกแล้วก็เอาใหม่ โอ้ดูดิ ความคุ้มค่าพวกแก ชื่อ วี ไอ พี เหรอ เออถือว่าทำออกมาดีนะ หรือเปล่า เออว่าตั้งชื่ออันนี้น่าจะเท่นะดู แต่เราจะใช้ปกติก็เรื่องของเรานะ เนี่ย แบบสีปกติก็ได้ก็ไม่ได้เป็นไร ใช่ไหม แต่ถ้าเราจะใช้สี วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะท่านผู้ชมเป็นรถ วี ไอ พี เว้ย รถ วี ไอ พี มันเป็นรถเทศกาลอันเก่านะ ซึ่งเขาเอากลับมาเอากลับมาใหม่นะท่านผู้ชม รถหลายๆคันท่านผู้ชมน่าจะเคยเล่นไปแล้ว อันนี้ผมจะขอมาสปอนให้ดูแบบ นี่เป็นรถทีเด็ดนะ ประจำซีซั่นของฮาโลวีน คันต่างๆ นี่จะเป็นแบบ เนี่ยผมเสียดายรถคันนี้มากเลยเว้ยแต่ก่อนเว้ย เนี่ยดูดิกว่าผมจะทำ quest ได้นะผมจำได้ ใช่ไหม ดูดิมีควันสีม่วงเลยนะ อันนี้น่าจะใช้ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าเขาเอาออกไปนะท่านผู้ชมในช่วงกิจกรรมที่ผ่านมา แต่ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมหน้าเขาจะเอาอะไรมานะท่านผู้ชมแล้วก็รถนี่อันนี้ผมจะเรียกว่ารถค้างคาวรถเบนแมนนะกันดูดิมีท่อแบบดูมันท่อจรวดเลยนะก็ถือว่าเป็นรถที่แบบน่าใช้งานนะท่านผู้ชมมันจะเป็นรถที่แปลกตาในเมืองมันเป็นรถกิจกรรมแหละ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นไปแล้วนะรถพวกเนี้ยเห็นไหมในรถไข่ยักษ์อยู่ไหนวะนี่เห็นไหม ดูดิ โคตรใหญ่เลยก็จะประมาณนี้นะรถ วี ไอ พี มันก็หลายคันเว้ยจะเป็นรถแบบกิจกรรมอันเก่าเลยท่านผู้ชมที่เขาเอากลับมานะเออ ก็หน้าตาก็คุ้นชินกันอยู่แล้วอยู่แล้วนะอืมก็มันอันนี้สำหรับผู้เล่นที่เติม วี ไอ พี ไงท่านผู้ชมแต่ วี ไอ พี ไม่ได้เกี่ยวกับพรีเมียมนะ พรีเมียมส่วนพรีเมียมเว้ย วี ไอ พี ส่วน วี ไอ พี ประมาณนั้นแต่ผมขอมันลองถ้าเราพิมพ์แชทนี่มันจะเป็น วี ไอ พี ป่าวะฮ่าฮ่าฮ่าเออว่ามันจะเป็นแชท วี ไอ พี ไปท่านผู้ชมอันนี้เรื่องของแชทนะแชทบนเนี้ยเห็นไหม วี ไอ พี เอ้าผมก็มีพรีเมียมทำไมมันไม่ขึ้นพรีเมียม วี ไอ พี พรีเมียม double วี ไอ พี พรีเมียม วี ไอ พี มันขึ้นแต่ วี ไอ พี เหรอถ้าของอันไหนแพงกว่ามันก็จะขึ้นอันนั้นแบบนี้เหรออ๋อ ก็แล้วแต่ผู้พัฒนาจะพิจารณาเอา มาเรื่องต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์นะท่านผู้ชมต่อมากดที่ Avatar Editor แล้วกดมันตรงที่รูปมงกุฎอันนี้นะท่านผู้ชม เอฟเฟกต์จะมีประมาณหกสิบอันเลยนะ ถ้าผมเอามาใช้ให้ดูทั้งหมดนี่ท่านผู้ชมจะจะดูปะ <laughs> ไล่ตั้งแต่หัวใจเหลือง อู้ อลังการ หัวใจเขียว น้ำเงิน ม่วง ชมพูแดง ขอดูคร่าวๆแล้วกันนะท่านผู้ชมส้ม วันนี้จะเป็นประกายแบบโคตรใหญ่ เหลือง ขาว เขียวฟ้าเออว่าน่าสนใจดีเว้ย ถือว่าแพงไปไหมสำหรับผมมันก็ว่าแพงเลยท่านผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะ เป็นแชทแบบ วี ไอ พี เลยเว้ย แต่มันมีของอีกหลากหลายนะที่ผมจะมาพูดมันมันก็แบบ เยอะนะ อันนี้ก็มาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันที่ผมจะ พาพูด ในเรื่องนี้ก่อนเอฟเฟกต์ยังมีอีกหลายท่านผู้ชม ใครว่างก็หยิบขนมขึ้นมากินแล้วก็ดูคลิปผมไปด้วยนะอันนี้ผมจะมาโชว์เอฟเฟกต์นะหกสิบอันเลยนะ เหมือนแบบอยากตัดสินใจเติมดีหรือเปล่าเอฟเฟกต์อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยฮะ แบบนี้ก็มีเหรอ อุ้ยฉันเป็นมนุษย์ไฟเขียวเหรอนี่ นี่เอฟเฟกต์หัวใจอันนี้เป็นแบบไหนอ๋อจะเป็นหัวใจอีกแบบหนึ่งนะผู้ชม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะผมจะลองเอาหยิบผมจะใช้แบบรวดเร็วเลย ใครดูไม่ทันก็ ตั้งใจดู <laughs> เออประกายอันนี้คล้ายๆของฟรีใช่ไหม คล้ายๆกันแต่อันนี้มันจะ เยอะกว่าไง เออดูดิ อันนี้เป็นประกายอะไรไหมเฮ้ย อันนี้ใหญ่อลังการ ผมใช้ถึงครึ่งเลี่ยงเนี่ย อ่ะทุกอัน อันนี้เป็นโน้ตเพลง สีเขียว อันนี้เป็นควันอะไรวะโอ้โหเอฟเฟกต์ควัน แต่ถ้าเราวิ่งเอฟเฟกต์จะเป็นไงวะอ๋อมันก็จะแบบไล่ตามเราแบบเนี้ย อืมท่านผู้ชมก็ลองมาดูเอาเออจะหมดแล้ว ผม test แบบเร็วๆเลยนะ นี่ test ทุกอัน ที่ผมไม่ได้ test รถทุกคันก็หมายถึงแบบบางคนก็เคยใช้มาแล้วไง อ๋อนี่เป็นดาวแบบดาวจริงๆเลย ไม่ใช่ดาวประกายนะเป็นดาวเป็นดาวเป็นเป็นสันเหลี่ยมอะไรสักหน่อย หรือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวดูดิทุกดาวทุกดาวทุกดวงทุกดวง โอ้ my god ถ้าเราวิ่งดาวมันก็จะวิ่งตามเราโอ้โห ผมจะโอ้โหอะไรอันนี้ประกายมันก็จะประกายอุ้ยแบบเท่เลย โอ้ my god ฉันหลงรัก วี ไอ พี แล้วกันกดกากบาทออกไปซะไม่ใช้ละ เดี๋ยวค่อยใช้ มาท่านผู้ชมวันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟปกตินะเขาบอกว่ามัน spawn รถได้สองคันรู้รู้สึกว่าใน map นี้มันจะวุ่นวายจังวะ รถเยอะจังอันนี้เป็นเซิร์ฟธรรมดานะมัน spawn รถได้สองคันจริงปะวันไหนผมจะลอง spawn ดิ อ่ะหนึ่งคัน แล้วก็รอเวลา สองคันเออว่ะมัน spawn ได้สองคันจริงๆด้วยอันนี้เซิร์ฟธรรมดานะเนี่ยไม่เชื่อดูนี่ มีคนเต็มเลยไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะ แล้วผมก็ปรับเปลี่ยนเวลาอะไรไม่ได้ด้วยเห็นไหมถ้าเซิร์ฟธรรมดามันจะเปลี่ยนเวลาได้ถ้าถ้าเซิร์ฟ วี ไอ พี มันจะเปลี่ยนเวลาได้พูดผิดเซิร์ฟธรรมดาเปลี่ยนเวลาไม่ได้เออแล้วก็เขาบอกว่ามันจะ spawn รถได้เร็วขึ้นหรือเปล่าแบบนับเวลาเร็วขึ้นปกติมันจะนับห้าวิใช่ไหมสมมติว่าเรา spawn รถออกมาคันหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราจะลบรถแล้วก็ spawn รถใหม่มันจะนับห้าวิแต่ วี ไอ พี นี่แทบไม่นับเวลาเลยนะท่านผู้ชมดูดิ สำหรับการ spawn รถแทบไม่นับเวลานับน้อยมากอะใช่ไหม มันจะ cooldown เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่เรื่องบ้านผมไม่มั่นใจวันไหนมาดูเรื่อง spawn บ้านดิถ้าถ้าเรา spawn บ้านแล้วลบบ้านมันจะนานปะวะ ปกติสิบนาทีใช่ไหมถ้าเราลบบ้านนี่ no wait time for วี ไอ พี ไม่ต้องรอเวลา spawn บ้านใหม่ได้เลย เย็ดเคเอาดี spawn บ้านใหม่ได้เลยแบบลบแล้วก็ spawn ใหม่ได้เลยอ่ะ โอ้ไม่อำนาจเงินหล่อนี้ <laughs> ลดระยะเวลาการ spawn ลงนะท่านผู้ชมโอ้โหถามว่าคุ้มไหมงั้นเหรอแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีของ วี ไอ พี เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าในอนาคตเพราะว่าอันนี้มันก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมใช่ไหมเออมันก็เป็นอะไรที่แบบดูน่าสนใจนะบางอันแบบมันมีเครื่องแต่งกาย วี ไอ พี อะไรป่าวะพวกชุด วี ไอ พี อาชีพ วี ไอ พี ไม่มีนะมีเสื้อผ้า วี ไอ พี ไหมอันนี้เสื้อผ้าไม่มีนะเสื้อผ้า วี ไอ พี แต่เสื้อผ้าพรีเมียมแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชมแต่ผมชอบอันชอบที่สุดนะก็คือแบบพิมพ์แชท วี ไอ พี แล้วก็ อะไรอีกวะตั้งชื่อแบบเป็นสี rainbow แบบวิบวับวิบวับอ่ะแต่ผมว่าพรีเมียมมันดูดีกว่านะ <laughs> เห็นว่าพรีเมียมมันจะขึ้นสีฟ้าโดดเด่นเลยนะถ้า วี ไอ พี มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ วี ไอ พี มันจะเป็นสีแบบสีเหลืองมันดูไม่เด่นนะผมว่าพรีเมียมมันเด่นกว่านะแต่สิ่งที่เราต้องแลกมาก็คือถ้าคนมีพรีเมียมอยู่แล้วเติม วี ไอ พี มันจะไม่ได้สีฟ้าแบบนั้นเออมันก็จะดูอีกแบบนึง มันไม่ได้เด่นมากมันสีคล้ายๆสีชื่อคนปกติอะท่านผู้ชมแต่มันก็มันดีอย่างหนึ่งเลยที่มันเป็น วี ไอ พี แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรหลากหลายนะแล้วก็ตั้งชื่อได้แบบอันนี้ผมก็ชอบเลยแล้วก็ spawn รถได้สองคันอันนี้ผมก็ชอบผม ผมว่ามันดีนะแล้วก็ spawn บ้านไม่ได้ต้องรอเวลาสิบนาทีนะเราสามารถ spawn ได้เลยแล้วก็เอฟเฟกต์อีกตั้งมากมายนะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดกันเลยทีเดียวผมไม่รู้ว่าผมพูดไปหมดทุกอย่างหรือเปล่าสำหรับ วี ไอ พี นะเออก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมก็ถือว่าผมว่ามันก็คุ้มนะใครอยากซื้อก็ลองมาจัดดูก็ได้มาท่านผู้ชมวันนี้ขอจบคลิปไปตรงนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายสำหรับ วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้ไปแล้วไปแล้ว